สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผู้ที่นิยมชมชอบ ในการสักเสกเลขยันต์ ในวันนี้ เราจะมารู้เกี่ยวกับ ยันต์พระงบน้ำอ้อยนะครับ ยันต์พระงบน้ำอ้อย ยันต์พระงบน้ำอ้อย มีที่มาจากยันต์ครู ของวัดบางพระวรวิหาร อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี โดยอ้างอิงตามคำบอกเล่าที่สืบทอดกันมาจากสมัยอยุธยา มีลักษณะเป็นแผ่นกลมๆเหมือนงบน้ำอ้อย อันว่า งบน้ำอ้อยนั้น คือน้ำอ้อย เคี่ยวจนข้น ที่หยอดลงในพิมพ์ จนเป็นแผ่นกลมๆ เชื่อกันว่ามีพุทธคุณเทียบเท่าพระอาทิตย์ และ พระจันทร์วันเพ็ญรวมกัน เปรียบเสมือนพระธรรมของพระพุทธเจ้า ที่สาดส่องลงมายังโลกใบนี้ อันว่า ยันต์พระงบน้ำอ้อยนี้ เป็นยันต์ครู ของทางวัดบางพระวรวิหาร อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีนั่นเอง ด้านพุทธคุณ ยันนี้เป็นยันที่มีพุทธคุณสูงส่งยิ่งนัก เทียบพระคุณขององค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เมตตาโปรดเวไนยสัตว์เหลือประมาณ แต่ในภายหลัง ยังเชื่อกันอีกว่า มีพุทธคุณด้าน เมตตา มหาอำนาจ เป็นที่นิยมสำหรับนักปกครอง เจ้าของกิจการ ที่ต้องการให้มีเมตตา และมีอำนาจบารมี และยังเชื่อกันอีกว่า จะนำมาซึ่งความร่ำรวย และความเจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่การงานและชีวิต ส่วนอักขระเลขยันต์ ที่ปรากฏบนยันต์พระนั้น บูรพาจารย์ ได้สรรสร้าง ได้เรียบเรียง เอาคุณของพระพุทธเจ้า ตามพระคัมภีร์ต่างๆย่นย่อลงเป็นตัวเลข ส่วนอักขระที่ปรากฏบนวงกลมด้านขวามือ นั่นก็คือ หัวใจของพระคาถาบทต่างๆ นั่นเอง ในท้ายของคลิปนี้ แอดมินเอง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ